สรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ 2566 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอฆ้องชัย สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ภายใต้การบริหารงานโดยนางสมปอง สุริวาน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอฆ้องชัย ดังนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาพบกลุ่มเยี่ยมบ้าน มอบสื่อหนังสือเรียนและรูปแบบออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน มีนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนภาคเรียน 2 ปีการศึกษา 2565 ระดับประถมศึกษาจำนวน 21 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 218 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 406 คน รวมทั้งสิ้น 645 คน ดำเนินกิจกรรมโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาปีการศึกษา 2565 เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจในโครงสร้างหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2565 ณ กศน.อำเภอฆ้องชัย วันที่ 13 มกราคม 2565 ดำเนินการทดสอบกลางภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ทั้ง 3 ระดับ ณ กศน.ตำบลทั้ง 5 ตำบล ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียนเอ็นเน็ต ปีการศึกษา 2565 ณ โรงเรียนฆ้องชัยวิทยาคม ดำเนินการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 กศน.ตำบลทั้ง 5 แห่ง โดยได้รับการนิเทศตรวจเยี่ยมจากสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ณ สนามสอบทั้ง 5 ตำบล กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดังนี้ วันที่ 20 ธันวาคม 2565 ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการรู้เท่าทันป้องกันภัยจากสื่อออนไลน์ ณ กศน.อำเภอฆ้องชัย วันที่ 22-23 ธันวาคม 2565 จัดกิจกรรมโครงการแข่งขันกีฬากศน.จังหวัดกาฬสินธุ์เกม ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 30 มกราคม 2565 ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ กศน.อำเภอฆ้องชัย วันที่ 1-2 กุมภาพันธ์ 2566 จัดกิจกรรมโครงการคุณธรรมจริยธรรมสำหรับศึกษากศน. ณ กศน.อำเภอฆ้องชัย วันที่ 16-17 กุมภาพันธ์ 2566 จัดกิจกรรมโครงการค่ายพัฒนาทักษะวิชาการ ณ กศน.อำเภอฆ้องชัย วันที่ 25-26 กุมภาพันธ์ 2566 ดำเนินการจัดโครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาภาคเรียนที่ 2 2565 ณ กศน.อำเภอฆ้องชัย งานการศึกษาต่อเนื่อง วันที่ 28 ธันวาคม พ.ศ. 2565 มอบหมายครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ดำเนินโครงการส่งเสริมการเรียนรู้สู่ทักษะอาชีพ ปลูกต้นไม้และขยายพันธุ์ไม้มงคล ณ บ้านสะดำศรี หมู่ 8 ตำบลลำชี และบ้านโคกประสิทธิ์ หมู่ 12 ตำบลโคกสะอาด อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ โครงการส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบ 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง อาทิเช่น หลักสูตรการทำสลัดโรล หลักสูตรการทำไข่เค็มสมุนไพร หลักสูตรการทำขนมถั่วแปบ เป็นต้น รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป เช่น หลักสูตรการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ หลักสูตรการปลูกผักเกษตรอินทรีย์ไร้สาร หลักสูตรช่างปูน หลักสูตรช่างก่อสร้าง เป็นต้น กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมสุขภาวะที่ดีและมีสุนทรียภาพสำหรับผู้สูงอายุ โดยใช้สื่อดิจิทัล ในวันที่ 13 ธันวาคม 2565 เพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพ สุขนิสัย และออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพอนามัยทางกาย ทางจิตให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง และมีจิตใจร่าเริงแจ่มใสสำหรับผู้สูงอายุ ณ กศน.อำเภอฆ้องชัย กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการการทำปุ๋ยอย่างง่ายจากวัสดุในครัวเรือน ในวันที่ 14 ธันวาคม 2565 โดยมีกิจกรรมดังนี้ ฐานการเรียนรู้การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง การทำน้ำด่างไล่แมลงจากน้ำซาวข้าว การทำน้ำหมักจากหน่อกล้วย เป็นต้น การจัดกระบวนการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โครงการครัวเรือนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงในวันที่ 15 ธันวาคม 2565 โดยมีกิจกรรมดังนี้ การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ การทำน้ำหมักจากหน่อกล้วย เป็นต้น ณ กศน.อำเภอฆ้องชัย งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน โดยมอบสื่อหนังสือพิมพ์ให้กับบ้านหนังสือชุมชนในเขตพื้นที่ทั้ง 5 ตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาด ณ ตำบลทั้ง 5 แห่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านครอบครัวรักการอ่าน วาดภาพระบายสี โครงการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ ณ กศน.ตำบลทั้ง 5 แห่ง วันที่ 14 มกราคม 2566 จัดกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ โดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. การทำสลัดโล 2. กิจกรรม DIY การทำกำไลแขน 3. วาดภาพระบายสี 4. ทายปริศนารูปภาพ 5. ห่วงความรู้น่าลุ้น และ 6. บิงโกเกมผลไม้ ณ เทศบาลตำบลฆ้องชัยพัฒนา อำเภอฆ้องชัย งานตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน วันที่ 6 ตุลาคม 2565 ดำเนินการประชุมคณะอาสาสมัคร กศน.เพื่อวางแผนการดำเนินงานและบทบาทหน้าที่ของอาสาสมัคร กศน.ในปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอฆ้องชัย วันที่ 26 ตุลาคม 2565 จัดกิจกรรมไวท์โซนสถานศึกษา กศน.ปลอดสารเสพติด โดยมีกิจกรรมกล่าวคำปฏิญาณตนเพื่อประกาศเจตนารมณ์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด พิธีมอบธงไวท์โซนให้แก่ผู้แทนนักศึกษา กศน.อำเภอฆ้องชัย และเดินรณรงค์สถานศึกษา กศน.ปลอดสารเสพติด ณ กศน.อำเภอฆ้องชัย วันที่ 17-18 พฤศจิกายน 2565 บุคลากรในสังกัดเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างนวัตกรรมและผลิตสื่อการสอนในศตวรรษที่ 21 เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และพัฒนาคุณภาพการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยสำนักงาน กศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ณ หอประชุมบูรพา สำนักงาน กศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ดำเนินการจัดกิจกรรมสัปดาห์สร้างสุข กศน.สร้างงาน สร้างอาชีพ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ พ.ศ. 2566 ให้แก่ประชาชน หลักสูตรการทำสลัดโล ณ กศน.อำเภอฆ้องชัย โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรเกษตรกรรม ระหว่างวันที่ 13-17 มีนาคม 2566 ณ กศน.อำเภอฆ้องชัย วันที่ 24 มีนาคม 2566 โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุให้มีสุขภาวะที่ดีในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง เหมาะสม ณ กศน.อำเภอฆ้องชัยทั้ง 5 ตำบล ดำเนินการ กศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษา ความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย การสำรวจข้อมูลเพื่อส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ประชาธิปไตยในชุมชนทั้ง 5 ตำบล งานอื่น ๆ วันที่ 13 ตุลาคม 2565 ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอฆ้องชัย พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลและพิธีวางพวงมาลา น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ณ หอประชุมอำเภอฆ้องชัย วันที่ 22 ตุลาคม พ.ศ.
2565 นำโดยนางพรทิพย์ภา คาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยผู้อำนวยการกศน.อำเภอทั้ง 18 แห่ง และคณะร่วมช่วยเหลือมอบถุงยังชีพพร้อมน้ำดื่มให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม ณ ที่ว่าการอำเภอฆ้องชัย บ้านโนนแดง หมู่ 2 และศูนย์พักพิงบ้านโนนขวาว หมู่ 4 อำเภอฆ้องชัย วันที่ 23 ตุลาคม 2565 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอฆ้องชัย พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ที่ว่าการอำเภอฆ้องชัย วันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอฆ้องชัย พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดลงพื้นที่มอบสิ่งของบริจาคของศูนย์อำนวยการช่วยเหลือหน่วยงานสถานศึกษาประสบภัยพิบัติ สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ให้กับหมู่บ้านผู้ประสบภัย ณ ที่ว่าการอำเภอฆ้องชัย บ้านโนนแดงหมู่ 1 บ้านหนองหวายหมู่ 4 บ้านวังยางหมู่ 5 บ้านหนองค้ามหมู่ 6 และบ้านสะดำศรีหมู่ 8 ตำบลลำชี อำเภอฆ้องชัย วันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาด เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันสมเด็จพระมหาธีราชเจ้า ณ บริเวณสนามที่ว่าการอำเภอฆ้องชัย วันจันทร์ที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2565 กศน.อำเภอฆ้องชัย นำโดยนางสมปอง จุรีวาน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอฆ้องชัย พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พิธีถวายบังคม และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติไทย ณ หอประชุมอำเภอฆ้องชัย วันที่ 6 ธันวาคม พ.ศ. 2565 บุคลากรกศน.อำเภอฆ้องชัย เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารสำหรับครูกศน.ประจำปีงบประมาณ 2566 ระหว่างวันที่ 6-8 ธันวาคม 2565 ณ โครงการส่งน้ำการบำรุงรักษาลำปาว อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 19 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้ในโครงการส่งเสริมการทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน และทำน้ำหมักชีวภาพจากขยะอินทรีย์ในครัวเรือน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ณ เทศบาลตำบลฆ้องชัยพัฒนา อำเภอฆ้องชัย วันที่ 16 มกราคม 2566 บุคลากรกศน.อำเภอฆ้องชัย ร่วมกิจกรรมวันครูครั้งที่ 67 ประจำปี 2566 ณ โรงเรียนเพชรผ่องพรรณวิทยา อำเภอฆ้องชัย วันที่ 22 มีนาคม 2566 ร่วมจัดกิจกรรมตามโครงการสร้างการรับรู้กระบวนการสร้างชุมชนเข้มแข็งปลอดยาเสพติด โดยมีนายณัฐพล เพียรไพลุน ปลัดอำเภอรักษาราชการแทนนายอำเภอฆ้องชัย เป็นประธานในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ณ กศน.อำเภอฆ้องชัย กศน.อำเภอฆ้องชัย ขอจบการสรุปผลการดำเนินงาน ไตรมาส 1-2 ประจำปีงบประมาณ 2566 ขอขอบคุณค่ะ